จริงๆมันเป็นชื่อเก่าครับมันเป็นชื่อแวม666ฮะมันเป็น รถที่คือผมฟังดนตรีเมทัลอ่ะ แล้วตอนหลังก็คือผมเลยตั้งชื่อเขา ผมเอกครับเอกวันนี้จำเริญกุลครับ
ครับผมรถคันนี้ทำอะไรบ้างครับ
รถคันนี้ก็คือ เปลี่ยนเครื่อง วางคาน ทำลิงก์
เกียร์
ใส่เกียร์เซิร์ฟ ก็แล้วก็เปลี่ยนยางครับเปลี่ยนยาง
เปลี่ยนทั้งคันอะ
เปลี่ยนทั้งคันครับ
body ก็คง
ก็เหลือแต่ body ฮะแชสซีนิดเดียวเอง
นิดหน่อย <laughs> คันนี้ถามว่าเบี้ยนเดิมไหมก็ไม่เดิมแล้วดูหน้าก็รู้ครับไม่เดิมละมีการเว้ามีการตัดมีการแต่งสีก็ออกจะแนวเป็นแบบ
Green moss
Green moss ครับเป็นมอสเป็นเฟิร์นที่
green moss หรือสี เพราะ ใช่ครับ
ตะไคร่น้ำภาษาไท
ตะไคร่น้ำตะไคร่น้ำ
ยคือตะไคร่น้ำครับ
ถ้าโดนน้ำนี่มันก็จะเป็นเขียวอีกเขียวหนึ่ง
สวยสวย
ใช่ครับ
กระดาษทรายด้วย ถ้าเราอยากจะขัดอะไรก็ขัดได้ คันนี้ปรุงแต่งไปหลายอย่างครับกว่าจะลงตัวแบบปรับแต่งตั้งแต่ระบบโช้คระบบเลี้ยวติดนู่นติดทุกอย่างไปหมดเลย มันต้อง
เกลาใหม่
มาเกาใหม่หมดเลยครับกว่าจะลงตัวกว่าจะมาเป็นแบบนี้ก็คอมแอร์ลูกที่3ละอย่างเงี้ยง่ายๆเลย
ใช่ครับเกลาใหม่มาก ใช่ ออกทริปพังทุกทริปคือคอมแอร์
คอมแอร์ทุกทริปกินหมดเลยแขนลิงก์กระแทกมั่งอะไรมั่งเราก็ดัดแปลงช่วงทำใหม่ก็มี
ใช่ครับ
bump stop เพิ่มอะไรเงี้ยให้มัน งานเก็บกว่าจะลงตัวใช้เวลาพอสมควร
ใช้เวลา มากเลย
คันนี้ซุ่มๆทำ
จริงๆตั้งใจว่าจะเป็นสไตล์พวกอินโดมาเล ใช่เพราะผมก็ชอบดู King of Hammer และเพื่อนว่ามัน เท่าที่กำลังทรัพย์เราทำได้ใช่นี่ก็ถือว่า
แต่ดีไซน์เขาสวยดีไซน์เขาดีไซน์เหล็ก
ไปเยอะเหมือนกันเพราะว่าคันนี้ออกแบบเองหมดเลย
ใช่ดีไซน์เหล็กสวย
ใช่ครับแล้วก็ส่ง pattern ไป
วันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะหลายป่าแล้วเก็บขั้วเก็บแต้มมาเยอะอยู่หรือว่าขั้วต่อไปน่าจะเชียงใหม่ ล็อกเท้าท่าทานครับมีบัตรเชิญมาเรียบร้อยแล้วสำหรับคันนี้ต้องไปเยือนครับ
มีมาเชิญแล้วครับ
ครับ บัตรเชิญมาจากทางกลุ่มคาริเบียนเชียงใหม่แล้วครับ
เน้นไว้เลย
ครับ ครับพวกปิกาโลครับพวกแก๊ง
ฮะ
4 Link หลังเนี่ย
นั่นแหละครับนั่นแหละครับ
ครับ
อาจจะทำเทอร์โบครับ เป็นเทอร์โบใช่ครับเปลี่ยนเทอร์โบแล้วก็
ยังไม่จี๊ด
อาจจะเซ็ตช่วงล่างอีกนิดนึง ครับผมก็นอกนั้นก็จะไม่มีอะไรละเก็บอ c เซสซอรี่ข้างในเล็กๆน้อยๆเป็นกล่อง ไว้ใส่พวกเพลา ติดไว้บ้างใช่ครับสำรองใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับอันนี้ไว้เที่ยวอย่างเดียวเลย